ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันจันทร์ที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ก็มีอยู่สิบเจ็ดอาจารย์ดังเลยพี่น้องเด้อ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบสองกันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออกศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดแปด ครับเลขล่างก็ออกศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาที่พ่อแต้มสรุปให้ก็เลขตัวเด่นบ่มานะพี่น้องเนาะ ครับมาตัวรองเก้ากับหนึ่ง มาหนึ่ง นะครับ อ่ะพ่อแต้มกลับขอโทษขออภัยหลายได้พี่น้องเด้อ ครับตัวเด่นบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์กับสี่คะแนน นะครับ อ่ะมื้อนี้พ่อแต้มกับพามาสรุปตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจากปูโคราชได้พี่น้อง ครับปูโคราชงวดนี้ปูเพิ่นบ่ได้เน้นให้ได้พี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดนะพี่น้อง หกกับเจ็ด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง พ่อช่างคมงวดที่ผ่านมากันเบิ้ลแปดแปดได้พี่น้องเด้อเข่าแปดแปด ครับงวดนี้กันเบิ้ลสามสามสองสองพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดสองกับสามเน้นที่สามพี่น้อง สองกับสาม ครับ ครับจับหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะเน้นสามหกสามแปดพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่งพี่น้อง ศูนย์กับหนึ่ง ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะขอให้ปังหวดนี้นะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำชนพี่น้อง ปู่คำชนงวดที่ผ่านมากับศูนย์หนึ่งเข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งรูดหกกับแปดนะครับ หกกับแปด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้ปังๆอีกนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง เซียนหนองหานงวดที่ผ่านมาก็ให้มาหนึ่งศูนย์ เลขออกศูนย์หนึ่งพี่น้องเข้าตัวกลับ บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดพี่น้อง เจ็ดกับแปด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้ปังอีกนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนงวดที่ผ่านมากับเขาได้พี่น้องเด้อหนึ่งศูนย์ เข้าตัวกลับพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดสองกับเก้า นะครับสองกับเก้า สอง เก้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ขอให้เข้าปังอีกนะพี่น้องอย่าลืมกลับตัวไว้น้ำได้พี่น้องเด้อ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งพี่น้อง พ่อเซียนเพ็งบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดได้พี่น้อง หกกับเจ็ด หก เจ็ดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูดห้ากับหกเน้นที่ห้าพี่น้อง ห้ากับหก ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันนะพี่น้อง พ่อหวันบนล่างวิ่งลูด แปดกับเก้าเน้นที่แปดพี่น้อง แปดกับเก้าเน้นที่แปด แปด เก้านะครับ ครับเลขบอลายหางเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อ ที่ เซียนผาสุกพี่น้อง เซียนผาสุกบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งพี่น้อง ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนผาสุกเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยเนาะพี่น้อง แม่น้อยบนล่างวิ่งลูดแปดกับเก้าพี่น้อง แปดกับเก้า แปด เก้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปด ครับเจ็ดกับแปด เจ็ด แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อผู้ใหญ่พี่น้อง พ่อผู้ใหญ่ บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดพี่น้อง เจ็ดกับแปดเน้นที่แปด เจ็ด แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูดเก้ากับศูนย์ ครับเก้ากับศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง พ่อดอนระยองบนล่างวิ่งลูดห้ากับเจ็ดพี่น้อง ห้ากับเจ็ด ห้า เจ็ดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะคอยเข่าคอยให้ปังนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงเด้อพี่น้องเด้อ แม่ยายนงบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับแปดเน้นที่ศูนย์พี่น้อง ศูนย์กับแปด ศูนย์ แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผมสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ นะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแต้มบนล่างวิ่งโลดเก้ากับศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ เก้ากับศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ อ่าฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพาไปเบิ่งนับคะแนนนำกันบัดนี้พี่น้อง เห็นเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์ห้าคะแนนนะพี่น้องเด้อ ศูนย์มีห้าคะแนน หนึ่งมีสองคะแนนสองมีสองคะแนนสามมีหนึ่งคะแนนสี่ไม่มีคะแนน ห้าสองคะแนน หกสี่คะแนน เจ็ด หกคะแนน แปด เจ็ดคะแนนพี่น้อง เอา เด่นแปดได้พี่น้องเด้อ ลองเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ เจ็ด เก้านะครับ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะล่องสามตัวได้พี่น้องเด้อเด่นแปดตัวเดียวนะครับ เอาคอยเข่าเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวร่องอย่าลืมนะพี่น้องเด้อตัวร่อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาที่พลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ระหว่างเจ็ดกับแปดได้พี่น้องเด้อห่างกันคะแนนเดียวนะครับ เอาพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะพอกับพ่อแต้มหยิกมื้อแรงพี่น้องหลังหวยลาวพัฒนาออก ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม